มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนไป
ปั่นป่วนหานแม่จัน
ทุกคน ตอนนี้เราก็สิติดหนี้แก่นตะเวนแม่จันกันเนาะ
มักกินแก้นตะเวนมักกินขนมอมนะเด็กน้อยนี่
เกิดไปอู้ขำมาเกิดมาเด้อคือว่าแซ่อยู่ในตู้เย็นคักแม่
เกิบ
ลูกค้าแม่ไปไป
มันอบเกิบไปไหนเนาะอันนี้
สมัยอย่างน้อยคันมีอันนี้มักกินอันเนี้ย
เออ
ว่านั่งว่าพี่นะ เอาไปเล่นกับโดนมึงจะมาห้ากูได้เลย
2,000 3,000
3,000บวกอีก5,000
เป็น8,000
เป็น8,000
น้องแฝดบอมยู ให้ติดตามน้องแฝดบอมยูเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแฝดบอมยูแด้
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับซ่อง
น้องแฝด
บอม
ยู มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนไป
ปั่นป่วนหานแม่จัน
ปั่นป่วนฮ้านแม่จันนั่นเองเนาะเราจะไปเบิ่งว่าน้องบอมกับน้องยูคิดแผนจะอิหยังสิแกล้งฮ้านแม่จันแกล้งแม่จันเลยทางเอื้อคำเพราะว่ามื้อนี้เรานัดกับเอื้อคำว่าจะไปอีนำเอื้อคำแล้วเราจะไปปั่นป่วนฮ้านแม่จันพร้อม แต่ว่าเราจะปั่นป่วนฮ้านแม่จันแบบใดเราต้องไปเบิ่งกันเลยว่าตอนนี้น้องบอมกับน้องยูจะไป ฮ้านแม่จันละเดี๋ยวไปฮ้านแม่จันกันเลยไป
ไป
เฮามาฮ้านแม่จันเนาะทุกคนตอนนี้เฮามาฮ้านแม่จันเอ้ยอูคำ
กินข้าวเช้าเด้อกินข้าวเช้าเด้
สวัสดีทุกคนมาเลือกกินข้าวเช้า
อ
กับออลามนู่
พอดี <laughs> ปึ้งโอ้ผักนอกไปเก็บอยู่สิเด้อบ่แม่นเนาะ
อันบ่
เออผักนอกทางเนาะ
ผักนอกอันแท้อยู่นี่เด้อยู่หันส่วนแม่กิ้งหลายมื้อนั้นก็กับนางคำไปเก็บได้ซุปดึงบัก
การ บึงการผักนอกอันนี้เนาะโอ้แม่ป้อข้าวขนาดเนาะแม่จันเนาะ
เออ แม่ไปเก็บ งามงาม
แต่เฮาบ่ได้กินก็ผัก
มากว่ะ
บ่ฮู้แม่มาพากินแม่ว่าบ่มักว่าสิ
ว่าแม่มัก
มันบ่แซ่บเพิ่นว่าสิแล้วเฮาก็
โอ้มันคิ้วดีได้นี่
มักย้อนมันคิ้วดี
แท้มันคิ้วดีแม่มักมัน
อันนี้ออลามนุ่ง
เอาลามหนูมืดเนาะ
มืดเนาะ
แจ้งอยู่
ธรรมดาอยู่ก็
อย่างตัวโน่
อันนี้แม่อันเดิมแม่จัน
อันนี้อันย่างซีนงัวแล้วเอามาเพิ่นปิ้งแล้วแล้วให้นางเพิ่นกิน
คือข้าวมาเด้อ
ข้าวเด้อ
อิ่มแล้วตอบเอง บอมทุกคน ตอนนี้เราก็สิติดหนี้แก่นตะเวนแม่จันกันเนาะ
มักกินแก้นตะเวนมักกินขนมอมนะเด็กน้อยนี่
กินแล้วออกบ่ได้เด้อ
กินออกมาได้เป็นเดือแม่จัน มันติด
ติด
ไม่กินข้าวนะแม่น่ะ
แต่บ่ค่อยได้กินก่อนเครื่องอยู่ฮานนี่มักกินเฮงก็ดีโด กินแต่ดีโดเท่านั้นอันอื่นก็บ่ได้กิน
ปั่นป่วนหานแม่จันคักเนาะมื้อนี้เนาะ
ติดนี่ไปละทงหนึ่ง <laughs> จังหน่อยก็ต้องที่สองที่สองต้องที่สามมาแล้วได้
5,000 กีบ ต้องใช้วิดีโอ
อันนี้คือแผ่นตะเวน
เฮา แก่นตะเวน
แกนตะเวนมันก็แซ่บๆกินแล้วติดใจคือแม่จันว่านะ
ไอ้นี่แม่นเพิ่นเราเฮา บ่ได้แกะแล้วคิดฮอดเฮาได้แกะ
จีนเข้ามาแกะได้ จีนมาแกะ เขาต้องค้นหาอันวิดีโอที่จะเฮ็ดนี่ก่อนเนาะทุกคน อู้ก็ลืมเฮ็ดแล้วก็แล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วลืมคือกินข้าวนี่
กินข้าวก็ลืมมาว่ากินแล้วว่าตอนสวยตอนเช้า
วิดีโอตัวนี้ฮะ เป็นวิดีโอของอันมู่น้องอู้เราเฮ็ดลง YouTube สอนเกี่ยวกับการยืนยันตัวตน ตอนสมัยอู้เฮ็ดบ่ได้ฮั่นเรานั่นแหละเป็นคนแบบซวย แล้วบัดนี้แล้วเราละเฮ็ดอัน วิดีโอ ลงอันซ่องเรา ซึ่งซ่องเราก็มีคนติดตามอยู่ 258,000 คนทุยโหย 258 คนเนาะชื่อว่าบุญใจสตูดิโอเข้าไปติดตามเราได้เด้อ
เอาวะเอาว่ายังงงอยู่เอาสอดเส้นไว้แท้
ขายเฮาแล้วเฮายังงงกว่ากี้ เฮาลืมบอกคนเนาะมื้อนี้เฮามาขอพินเฮ้อเอ้ออู้คำเห็นอันเดอก็ยืนยัน
ข้อพินบ่ได้เนาะ ข้อพินบ่ได้ก็คือมันบ่มานะแล้วเราต้องเรียก ได้ยืนยันตัวตนผ่านอันพาสปอร์ตถ้าใครมีพาสปอร์ตก็ใช้พาสปอร์ตแต่ว่าน้องแฟนบ่มีพาสปอร์ตเอ้ยจาก็บ่มีแล้วก็เลยแบบ ใส่ ปึ้มธนาคารโดยปึ้มธนาคารทุกหัวมันสิมีชื่อของเราเป็นภาษาอังกฤษนะมันจะสามารถยืนยันได้ตัวนั้นแล้วก็สิมีสำมะโนครัวที่มันลิงก์กันมันมีจ้ำกาแดงหั่นแล้วก็มี บัตรประจำตัว
สมมติตอนละ
ประมาณนั้น ใช้3อันนี้เนาะเพราะว่าของเอ้ยนาพาทัวร์น่ะเราก็ใช้3อันนี้แหละ ลองเบิ่ง
เดี๋ยวเฮาสิ ยืนยันตัวตนแล้วเฮาจึง
ยืนยันตัวตน
<laughs>
ยืนยันเป็น
ยืนยันอิน แล้วเฮาก็สิ ไปแป๊บนึงเนาะทุกคนเดี๋ยวมาพบกันอีกคราวหนึง
ว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่
<laughs>
โอ้สิเฮ็ดได้บ่ เปลี่ยนตัวนี้ให้มันคนต่อรายได้เอ้ยว่าไปตัวก็บ่เข้าใจดอกตัวบ่ได้เรียน
แม่จันเอา แก้นอันเดี๋ยวก็
ว่าไปก็บ่เข้าใจ
แก้นตะเวนไปที่หมดละ <laughs> หมดแล้วเนาะทุกคนแม่จันเอาแก้นตะเวนไปที่
เขาลงทุนท่องนึงไม่จันลงทุนท่องนึง
กินซุ่มเดียวเด้
เบิด ซุ่มเดียว
กินซุ่ม
ยังกินอันเดออีกบ่นี่ฮะนะ
มีได้กิน
ยังไม่ได้กินอันเดออยู่ฮะแม่จันอีกบ่นี่
มีแต่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะยังบ่ได้กิน
อะไรฮะ
สไลด์ฮะ กินแล้วก็ไม่เห็นหน้ากันเลยมัน เกียมรถล้างทอง
ยานจะได้เกี่ยมนะลูกเพราะมันที่
แล้วแล้วเนาะยืนยันตัวตนให้น้องแฟนแล้วละรอท่าให้มันยืนยันมาว่าเขายืนยันตัวตนได้บ่
สุดนี้ผ่านนะทุกคนคอเพิ่นก็ยังว่าง
ลองท้าเบิ่งว่ามันจะผ่านบ่รอท่า
ฮอดมื้อวันที่22 23เนาะ
บ่อันเขาจะว่าให้รอท่ามือหนึ่งว่าอันมันจะส่งเมลมาว่าเรายืนยันตัวตนทันได้บ่คันถ้ายืนยันตัวตนได้แล้วก็ ตัวนะคะมันสิขึ้นเป็นสีเขียวตัวยืนยันตัวตนได้นะ ท้าเบิ่งมือหนึ่งมือปลายแล้วก็บัดนั้นแล้วก็ อัน คันถ้ามันยืนยันตัวตนได้แล้วก็ฮอดวันที่23ฮอดวันที่23แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าเงินมันจะเข้าบัญชีบ่ <laughs> คันถ้าเงินมันบ่เข้าแสดงว่า
คือกล้วย
เราใส่เลขบัญชีผิดหรือมีอันใดผิดพลาดเนาะ
สิก่อน
แล้วก็บ่ฮู้แนวสิแก้วนะ <laughs> รอท่า
เอาเอ็มไลน์อ่ะไปไข่อยู่ตู้เย็นเลยหน่อย
รอท่านั่งท่าอยู่นี่แหละ
บอตู้เย็นตู้เย็นเออ
สปอนเซอร์นี่
อู้ใส่อัน
นั่งท่าเนี่ย
บัตรประจำตัวกับ บัตรประจำตัวกับสำมะโนกับ อัน
สติงเออกินอันช่วงไว้
บัญชีธนาคารตัวชื่อของเอื้อยจ๋าสิมีชื่อภาษาอังกฤษของบัญชีธนาคารนั้นเอาตัวหน้าหั้นยืนยัน
กินเหล้ากินยากินอัน ติง
เออ
อืม <laughs>
ก็เนาะทุกคนก็เฮ็ด YouTube มาก็มีแต่อู้คำเนาะช่วยเหลือ <laughs> ช่วยเหลือทุกอย่างเลย
ถ้าฮอดวันที่23ถ้าเห็นเงินเข้าก็คือไซโยโฮฮิว
มาหา
<laughs> ถ้าบ่เห็นเงินเข้าคือไปซอกมันหามันว่าเป็นอันนั้น
ปัญหาเริ่มเพิ่มอีกเลย
<laughs> ปัญหาเริ่มเพิ่ม
เฮาอันเฮาสิมาเบิ่งฮ้านแม่จันเฮาเห็นอันนี้เอออู้คำเนาะ อันเกิบไปอู้คำมาเกิบมาเด้อคือว่าแซ่อยู่ในตู้เย็นคักแม่
เดี๋ยวลูกค้าแม่ไปไว้
เกือบเฮาอ่ะ
มันขี้ฝุ่นเด้
เออ
เอออบเกิบไปไหนเนาะอันนี้
ตู้แซ่มาอันนั้นแล้วมันเป้แล้ว
ตู้แซ่ให้มันเป็นป่วยเป็นโรค
ตู้แซ่
เกือบนั่นน่ะใส่ได้2 ปีได้ซี่เนาๆเลยอะน่ะ
ไอ้ดำนี่วะ
เออตั้งแต่ปี 2018
มันมื้อหน้าท่านเว้าออกคลิปมันว่ามันเสียเอ้ยที่ฟัง
แท้จริงมันบ่ได้เสียมันอันนั้น
มันไปซื้อ
ตั้งซื้อมาแต่สั่งมาแต่จีนนี่น่ะ
แล้วแม่เอา
มาแต่เท้าเปล่า
มาเสื้อทุ่งยางไว้
มันเป็นของเก๊นะ
ทุ่งยางไว้แล้วลืมไปซอก
ละอันใส่ได้2 ปีแล้วไปซื้อก็ใส่แต่คู่นี่แหละแล้วมันเน่าเฮง แล้วคู่นะคะเป็น FC ซื้อให้แต่ว่า มันแตกค้าง
เออ
มันแตกค้างก็เลยบ่ได้ใส่เออมันแตกค้าง
เกือบของเบิดเนาะแตกข้าง
นึกว่า
แล้วคู่นี่ก็สั่ง
นึกว่าเก็บเป็นที่ระลึกแล้วใส่ตู้ไว้
คู่นี่ก็สั่งมาแต่จีนคือกันคู่นี้น่ะสองคู่คู่นี้ก็ถือคักคู่นี้น่ะคู่นี้กับสองคู่นี้ถือคักแต่ว่ามันเน่าน่ะมันขาดหมดเลยนี่
ป่านเกิบเฮาแต่อยู่สมัยม .4 จนมาฮอดม.6
ขาด
จึงเอาทิม
อันนี้ฮันสั่งมาใหม่ละ
<laughs> มันบ่คาดก็บ่อยากทิมมันก็
หากระใส่เมื่อวานนี้อันนี้นะ
ก็เตะบ้าน
หากระใส่เมื่อวานนี้
ก็เตะบ้านไปไล่กองนะคะบักต้นว่าเพิ่นเจ็บห้ำเนาะเจ็บห้ำแล้วก็เตะบ้านบ่ได้ โอ้กาซี่อัน เอาไว้กับซิบุยมีผู้เตะ
เจ็บอัณฑะนะทุกคน
เอาไว้กับซิบุยผู้เตะก็หอบไปจูด
เออ
เมื่อวานนี้บักบิ๊กมาถามเบิ่งเกือบไอ้โตนกองบักไล่ไม่ปลาโอ้ยไม่ปลาก็ไปเฝ้าไฟทิมหมดละสดายเด้
เออ ไปเผา เออ
บักบิ๊กมาซอก
โอ้โห
มันช่วงนี้กำลังเข้ากำลังสิเตะบานดิทางโรงเรียนเพิ่นสิแข่งขันเตะบานหญิงและชายดิ
กำลังฮิต
ซ้อมเกือบเตะบานไปท้าได้เพิ่นกะ
สิไปแพ้ซ้ายเนาะ
บ่พระชายก็เตะชาย
บ่ยิงต้องยิง
เออ
นะห้องต่อห้องขนาดยิงต่อยิง
คิดว่าผู้หญิงกับผู้ชายเตะกันมันแพ้ผู้ชายเนาะ
บ่แพ้แล้ว บ่ชนะแล้ว
เมื่อยก็ส่งบ่เมื่อยมาเลยใช่ปะ
นี่ต้องตื่นเช้ามาจนย่างบ่ได้คุณบอก
ตัวต้องฝึกก่อนได้ก่อนสิลงสนามเขาต้องวอร์มอันนี้บ่วอร์มไปลงเลยฮัน
เจ็บ เออ เออ
ลุกจากเตียงก็บ่ได้
ปีกายนี่นะ
นั่งลงก็โอ๊ย
แม่น ย่างก็จนสิตายก็เลย
หรือบ่เจ้าหามันไปซ้อมอยู่ห้องหมอน่ะไปซ้อมแล้วมื้ออื่นไปเตะเอ้ยซ้อมมันก็สิตายบ่อื่นละ
กันไป
เขาละวอร์มอีทิศสองทิศเป็นเดือน
แล้ว ไปเตะบัดนี้
ตัวเองแล้วแม่งมือเดียวไปเลย
บอ บอมกับยูหันบ่ท่านั้นมักขึ้นส่วนอย่างเลย
มันคนละเรื่องได้แม่
ขึ้นสัญญา
อันนี้ยัง
แม่มันคนละเรื่องในเรียนนะแม่
ปิดแล้วเจ้า
เฮาก็แล่นขึ้นสวนยางเอา แล่นลงมาดิแล่นลงมาจากคอย
บ่ได้เงินแล้วมีแต่นางบอมนางยูและใดมือปีเดือนนี้แม่บ่ได้เงินละ
จะเขาก็สิได้หลายเด้อยังบ่ได้ฮอดอันสิเด้อซ้ำโปะหนึงก็ได้
บางโป๊ะกับเครื่องบางโป๊ะกับเหลียจะเป็นจังเด้อ
จะมันเป็นจังซี่
แต่เงินแม่นบ่
โอ้เงินเปอร์เซ็นต์ก็ได้สิแพงจะซื้อ10,000แบบว่าแม่ค้านี่บ่อยากได้เงินเบอร์ใหญ่ อยากได้เบอร์10,000อยากได้เบอร์5,000อยากได้เบอร์7,000นะ
รู้เรื่องนะ
เบอร์ 500
เอาใส่ถุงได้ลูกนี่ก็บ่แม่นแต่เงินก็อยากเอามีเอาไข่
อ่า
เอาเลยว่าจับไปนั่นเลยวะแล้วขี่รถเลยวะ
บ่แลลูกก็ใส่ถุงเลยเนาะ
แม่ค้าเนาะทุกคน
ใครก็น้อง
บ่ไอ้ใส่เดี๋ยวผู้ใหญ่จะจับเอา
อืม อืม
สี่
เกณฑ์ตะเวน
ไปเอาขนมหาแม่จันมากินอีกเขานะ
ปั่นป่วนขนมเอาเด้ออีกปะนี่ เอายาสีเขียวบ่
มีเบอร์50แล้วบ่ลูก
เจ๊เอาขนมอันตัวนั้นดิ
เออ
ข้างล่างหันดิ
อันนี้ขนมอันนี้ขนม
ลง
ติดนี้อีกนะ
อันนี้วะ
บ้า
ลูกอมเอาไอ้นี่กระเป๋าอีพ่อแล้วเก็บแต่เครื่องอันนี้มา
อันนั้นแม่เด้อคำ
แม่นปลาแคน
ลูกอม
เอามาค่ายวะ
กันผู้บ่าวมัก
อันลูกชายมาซุนี้ก็ได้มัน
ผู้บ่าวมักไล่และใส่อันนี้เด้อกันผู้บ่าวมัก สมัยอย่างน้อยกันมีอันนี้มัก
<laughs>
เออ
คิดอันเนี้ย
เออเออ
ว่านั่งมองพี่นะ
เออมันมีแน่เลย
เอาไปลิงกับบักโดนมึงอย่ามาห้ากูได้เลย
กูว่าหลาย
เพิ่นเอามาค่ายวะ
ฮะ
เพิ่นเอามาค่าย
ไอ้นี่มาขายเพิ่นซื้ออันเป็นของขวัญให้คนจีนแล้วเลือก แพงก็ไอ้ตาวมันเป็นอันมันเป็นไม้
เออ
อันดีไม้ขะยุงไม้อันเด้อหั้นนะ
เออ
ถ้าเผื่ออยากได้สั่งอู้เลยเด้อ
20,000 กีบ
อัน20,000กิตอัน80 บาทเนาะไม้เป็นไม้อัน
ไม้อันเด้อเพิ่นว่า
ไปดู
ไม้ดู่อะแม่
บ่ไม้ขะยุงไม้
ไม้ขยุงเป็นไม้พยุงอันนี้นะแล้วก็มีไม้อันเดียวว่าป่นอีพออีเมว่า
เอาไปค่ายเอาไปค่ายเถอะนะ เขามาซื้อขนมแต่ละเทื่อค่ะเพราะว่าขนมก็คือสิแซ่บขนาดใดติกลัวมันใส่คอเอาออกมามันปลาแคน
อันนั้นมันฝ้ายมัดแขนนะ
ผู้อยากได้ไล่เฮ้ยนี่
<laughs>
ให้นี่สั่นเอามาอีก น่าซื้อเสือหู
ยากเพิ่นไปซื้อ
เอามาได้
งามเนาะ
บ่
เอามาจากจีนที่ไม่จันเขายังเห็นเขาเห็นไอผีใส่อยู่บ่
ลาวซื้อบ่บ่บ่ เออ คนจีนนั่นอันลาวซื้อมาลาวเอาให้ยายให้หัวหน้าหัวเด้อนะ
อืม
เขาดีใจก็ ของปลอมของปลอม
ไฟมันแค่นี้ก็ค่าย
อันเธอเด้อหั่น
อันมัดหนึ่ง2,000 3มัด5,000
มัดหนึ่ง2,000 กีบ สามมัด5,000
เขียนเลยนะตะกี้ของอาจารย์บ่เห็นเขียนบัดเดียวนี้แล้ว
เมื่อนางคำอยู่นำคัน แม่เอ้ยสะกดฟวมนวมมาเด้อ
บ่แต่ก่อนเฮาอันอยู่อันนี้จะโดนแต่ดอนเฮาบ่ได้ไปเหียนนะเครื่องอยู่ห้านนี่เฮาฮู้หมดก็
มันปกติบัดนี้มันขึ้น
อันนี้เฮาไปนั่นมาแล้วเฮาบ่ฮู้ราคาเดี๋ยวไม่อันเดียวอย่าสู้บุกันแต่ก่อนบ่เป็นซองแบบนี้เนาะมันมีอาแข้งอาเครื่องมันสิเป็น
เออ
เออ
แบบโตแข็งๆหั่นน่ะ
อืม
แล้วอีแม่ก็ทไว้ว่างนี่อันนี้แล้วแม่อันเด้อบ่ฮู้ เออไอ้หล่าล่างคำ
มันสิไปตั้มมันก็ส่วนของมันเท่านั้นล่ะ
มาเฮามาเบิ่งฮ้านแม่จันเนาะมีอันเดอแด่อันนี้แม่จันขายอันเท่าเด้อนี่
อัน500ตัวนั้น
อัน 500
อันนวมเออนวมด้วยอันละพัน
อันละพัน
ซื้อไปล้างถ้วยแล้ว
อัน 2,000
เออ2,000มันเป็น
อันนี้อัน2,000
สาม
3,000อันนี้อัน2,000มักเพชรนี่ห้องเขาเด้อแล้วก็มักเพชรนี่
2,000เพชรได้ให้เพชรได้ตากแล้วล่ะ
มักเพชรนี่ 2,000ฮ้านแม่จันนี่ราคาถูกทุกคนมาเพื่อเดินมาลองสารนี่แวะมาฮ้านแม่จันได้
โอ้มาลองสารแม่มาเลยจ้ะส่วนสิขี่รถมาฮอดโพนม่วงซื้อตลาดมันก็มันดีกว่า
มีทุกอย่างเนาะฮ้านแม่จันนี่
มีรถท่านเด้
มีหัวท่าน
ถ้าในช่วงนี้ได้ค่ายดีจ้ะ อัน
พ่งเขาเดือหันแม่จัน
ต้อง5,000
อันนี้ก็คือว่าท่านไม้ทง5,000ทงใหญ่ทง5,000หมดว่ะนี่ ทง 5,000
แม่อีลาแม่อันปิงเป็ดนี่มันซื้อเสื้อซองท่งมาเลย
นี่ อันนี้จะเป็นฮ้านแม่จัน มื้อนี้แม่จันบอกขนมออกมาขายเนาะเอาขนมไว้ใน
ขี้คานดิ
อันแม่ไปห้างเก็บผักมาเฮ็ดอ้อนู่นางคำค่ายเครื่องอยู่ห้านละหมายอยู่เนินก็อยู่เนินซะสิคำละ
ไปอย่างไรอยู่ท่านเนาะ
เออเนี่ยอีนางส้มมันก็ไปซื้อมันก็เข้าไป
เป็นการขาย
เด็กน้อยเขาก็ฮู้นะ
เป็นการขายเครื่องที่ขี้คานขนาดเอาส้มเคี้ยวทางหน้าร่อนเหรออ่ะ
เขานอนเนี่ยอีกได้เขานอนเนี่ยนะเขาก็
ร่อนเลย
เออคิดว่ายังบ่ร่อน
นี่สมัยเด็กเด็กน้อยสมัยนี้มันบ่ใหญ่คือสมัยเรา
<laughs> สมัยเอาแควใหญ่
ใหญ่หมดทุกคนเลยสอดรุ่นบักแมนก็ยังใหญ่อยู่
ซักเครื่องให้บักน้อยขี้คานปั้นเลยเนาะปั้นโอ้ตู้ปั้นอันนี้ก็เนาะปั้นป่านสมัยกูปั้นเครื่องอีตุกกับบักตาลกับนั่นละคานอันยอเข้ายอออกคือของตัวเอ้ยคานก็
เออมันบ่มีห้องเดียว
ห้องเดียวแล้วแบบทาตากวันเดียวนะ
แล้วห้องเฮาก็ห้องเดียวก็
ปั้น3 นาที ปั้นเครื่องนะ3 นาที แล้วก็ไปปั้นแทงแม่บักน้อยเอาลูกซักเครื่องแล้วล่ะอื้อแล้วดิแม่บักน้อยจนงง
เอาออกตากเลย
ปั้นแม่มัน3 นาทีพอปั้นอะไร เขาปั้นเป็น10 นาทีตัวเองปั้นแม่มัน3 นาที5 นาทีแล้วซักเครื่องไปปั้นแหงกวัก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  ตามที่เอาเครื่องลงแล้วมันตำตึ้งตึ้งตึ้งอ่ะนะโว้ย
บ่เที่ยง
มันบ่แน่นมันบ่นั้น
เออมันบ่เนียน
บ่เที่ยง
เครื่องเขานี่ได้ดึงออกตลอดนะตู้ปั่นของเรา
ถ้ามีเงินอันอยากซื้ออันคันว่าน้ำมันดีแล้วไม่ต้องซื้ออันตัวอันนะฮะ ซื้ออันตัวแบบปั้น ปั้นแห้งปั้นเดออันเดอใส่แบบ สิใส่อันใส่ตู้เดียวเลย
ตู้เดียวเป็นห้องเดียว เป็นห้องเดียว
ปรับ บาทเดียวนะเออ
เออบอกเลยว่าสิปั้นแห้งอันสิปั้นเท่านี้นาทีสิปั้นแห้งเท่านี้นาทีใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มมันเดออันเดอเซอร์พร้อมกันแล้วก็ตั้งตั้งตั้งแล้วก็ ไปฮอดยำ มันเซาอันนั้นแล้วก็ค่อยไปตากประเดียว
แม่นวะ
อืม
ไปเอาขนมมากินไหม
เอาเงินมา
หรือเอาเงินมาสิติดนี่ฮานแม่จัน
บูฮูเลือก
เอาเครื่องได้บัดนี้เฮาก็ได้
บูฮูเลือก
แม่จันก็สิไปนำวะ
บ่
ไปผู้เดียว
บ่ไปคานอัดหานเปิดหาน
เฮาสินั่งท่าอยู่ฮานแม่จันนี่แหละ
กินขนมเอาเด้อบอกขนมอันนี้มึงบอก
บ่
อันละพันเปี้ยงบ่เข้าซุปบ่ได้ครึ่งนึงซ้ำ ปานนั้นเด็กน้อยซื้อเทื่อสี่เทื่อห้าได้ขายดีก่อ
แซ่บมันหอม
ได้ขายดีก็ยุ่งเฮียนท่านอาจารย์ท่านจับป้อจะเป็นธงนะ อันนักเรียนอันแบบเขาลุกถุงแล้วเขาเอาหกกระเป๋าไปปะไว้ตั้งเนาะอาจารย์ก็มากวดเลยเนาะมันคือว่าหกแค่กลางเดือนโรงเรียนน่ะมากวดหกกระเป๋าแล้วขนมอันนี้นะผู้นึงซองธง
คือเอาเดี๋ยวอยู่
อืม
ขนมอมผู้นึงละสามธงขนมเดิมมีหมดนะอาจารย์มาเก็บเอาจนว่าเต็มธงใหญ่ๆนะไปเฮือเข้าแบบนั้นไปเตือนเข้าเบอร์เอามาค่ายเพิ่นเบอร์ห้านมาค่ายแล้วเด็กน้อยมาค่ายแล้วมันได้ค่ายดีเลยเนาะ
อืม
เอาไปลักขึ้นอันขึ้นอยู่เหิงแบบเอื้อยเข้าแบบเอื้อยม6ม7จังซี่นะเขาบ่อยากขึ้นไปนะ
เขาอยากลงไป
เขาบ่อยากลงไปซื้อขนมไปห้องเขานะเด็กน้อยก็เอื้อยซื้อขนมเพื่อนแน่จับธงมาอันนี้นี่ๆอันนี้เขาก็มีนะ
อืม
บ่ซื้ออันนั้นเนาะ
โตเหรอ
บ่ส่งเสริมให้นักเรียนเฮ็ดการตลาดแต่น้อยเนาะ
โตเหรอ
แท้จริงเขาค้าขายแต่น้อยเด้อค่ะ
เอื้อยซื้อเฮาเนี่ยบางคนก็ได้อยู่ประมาณ1,100 2,000
อืม
ไปเต้นเฮือพัดมืดได้ขนมเขานะเข้าไปขายฮะ อาจารย์มาจับบ่ฮู้ขนมเพอเป็นห้องของเพอเลยนะมุนซะอยู่ตอนนั้น แต่อยากฮู้ว่าเอ้ย
คือกิ๊ก เฮ็ดขายเทื่อเดียวคือว่ายุบเลย
เออเขาก็ยังซื้ออีกกิ๊ก
กิ๊กขายขนม
<laughs> ต่อรองอีกได้อันหกทง1,100เลยบ่เออเอาไปโหลดโอ้ใจง่ายใช่วะ
<laughs> ถ้าเรียนได้ค่ายแม่นบ่ <laughs> กำไรบ่เว้ากัน
นั่งอยู่รถทับส่งดิซื้อขนมใส่หาได้ไหมหกทง1,100เลยบ่ขนมอมนี่นะเออได้เอาไปโหลดอ้าวโอ้คือว่าง่ายเลยวะคือเอาเดี๋ยวอยู่
นี่เอาขนม 2,000ดิ
เอาเดี๋ยวอยู่ เราจะป่วนอีกแล้วอู้กินอันนี้บ่กินอันนี้บ่
ซื้อขนมหานแม่จันทุกคน
<laughs>
<laughs> บ่แม่นง่ายเด้ติดหนี้อีกเด้
ทีนี้
เจ๊เอาอันเด้อ นี่มา
เอาอันนี้ก็ได้
นี่มา
ไปดีจะไปด้วยน้ำตา
บ่
ขนมขี้แควอันนั้น
อันเด้อขนม 2,000 3,000
3,000
3,000
3,000บวกอีก5,000
เป็น 8,000เอากินไหมแม่จัน
เป็น 8,000
เอ้ยแม่อิ่มบ่ได้แต่วิน
มื้อนี้นางอยู่วินเลี้ยงก็แม่จัน
มื้อนี้นั่ง
มื้อนี้นางอยู่วินเลี้ยงก็กินแม่แม่จันเอ้ย
นางอยู่วินเลี้ยง
<laughs>
<laughs> นางอยู่วินเลี้ยงนะ นางคำเพิ่นก็สิไปสิเลอ
อ๋อโอเค
ขนมฮานแม่จัน
กำไรกำไรได้นี่พวกนี้กำไรได้นี่
ตะกี้ <laughs> ตะกี้
<laughs> เอากำไรก้อนทุนนั้นมาเว้ากัน
ขนมอันนี้
<laughs>
ขนมอัน
กิน
ม่วงเป็น
นี้สมัย
ขนม
ของแฟนของเขาตัวเดียวจับที่ค่ากว่ากันเนาะ
ตะกี้มีอันนั้นน่ะ
ฮะ
คำว่าเต็มมือ
ห้องเจ้าจับคักกว่าจับกองเหรอ
คำว่าเต็มมือก็สิเป็นของนางแฝดนั่นแหละ คันว่าเป็นกันน้อยก็สิเป็นว่าลูก
ได้ตั้งพร้อมอีกไหมของเอออุคำนะ
อืมแม่น
นี่อันเป็นไม้อันโกโปรของเอออุคำจะเป็นแบบนี้เนาะของน้องแฟดจะเป็นไม้แบบใหญ่ๆของเจ้ามีอันตั้งก็ของเฮาจักบ่ฮู้สิตั้งสิเด้อเวลาเฮ็ดคลิป <laughs> ปวดหัวออกบ่จักสิเฮ็ดจังเด้อ
ถ่ายว่า
กินขนมมือกูคำ
เออ
อืม
กินขนม ตอนนี้อู้คำก็สิไปธุระนิดหน่อยเนาะเฮา
เอาเครื่อง
ขนมอมเขามักอันหอมเหรอ
ก็สิมานั่งท่าแม่จัน นั่งอีนะแม่จัน
ใช่ป่ะ ขนมอีหยัง
อืม
เย็นแม่จัน
อืม ขนมนี่อยู่ห้างอีติ๊กหลายยี่ห้อได้มีหมด ขนมอมก็ใกล้ชิมาที่ได้ไปเข้าห้าง ติ๊กก่อน
มันเย็นสิเด้มันบ่ได้อันนั้นมันบ่ได้หอม เอออู้คำกินขนม
เด็กเด็กน้อยมักขนมอันนั้นน่ะอัน3อันอัน
บ่อยาก
3อันพันนั่นน่ะ
รักกินแต่น้อยแล้วซะวะ
อันนี้วะ
อืม
มืดไหวเนาะ
อืม
อันนั้นคืออันขี้ตะนกเด้
อืม3 ก้อน
มันเย็นอีกเกาะน่ะ
เย็นแท้เออ
เราก็คือสนุกนะ
เดี๋ยวคือซื้อขนมอันนี้ เรียกอะมีไพ่ แล้วไม่มีขนมแนวนึงเนาะอันเป็นม้วนๆอมเนี่ยมาโอ้โคตรนัวขนาดขนมอันนั้นเป็นห้องอันนี้ก็
เออ
มันนั่นนะ
ผูกมือพร้อมได้แถวนี้
<laughs>
<laughs> กินต้องให้มันคุ้มค่า
ตอนนี้น้องบอมกับน้องยูกับสิเมื่อเนาะ
อมขนมยังมาแล้ว
<laughs>
สิเมื่อละ
เฮาสิมาบอกแม่จันว่าเฮามาปั่นป่วนหานแม่จันมื้อนี้
<laughs> มันปวดเดมาลินนะ
<laughs> มาเอ็ดคลิปมาปั่นป่วนแต่สุดท้าย
ติดหนี้เลยติดหนี้อีก
ปั่นป่วนติดหนี้
มาโลด น้องบอมมาอุดนุ่น
<laughs>
<laughs> ซื้อขนมในตะเวนนี่
ติดหนี้หานแม่จันอีก
อ้าวนี่คือกูจ่ายกูบ่มีก็อยู่
ไปเมื่อ หั่นน่ะ บ่แม่นเนาะเฮาว่าเอ็ดคลิปมาติดหนี้ห้านแม่จันเฮาก็สิเอาเงินให้ดอก <laughs> เฮาว่าบ่ได้เอาเงินมาซื่อๆติดหนี้ทำคลิปแกล้งร้านแม่จัน
คิดว่าติดหนี้
ซื้อขนมปั่นป่วน
5,000 3,000เป็น8เนาะ
เออ ได้เงินทอนมาเฮาคือซองมือเฮาได้ใบหนึงกลับมา <laughs> แล้วเฮาก็เลยขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะเฮาก็ซื้อขนมในห้านแม่จันไป
อุดหนุน
อุดหนุนบ่ได้มาปั่นป่วนได้มื้อนี้
อุดหนุน ท้องตึง
<laughs> แล้วเฮาก็สิขอฝากทุกคนไปเพียงเท่านี้เนาะเฮามาปั่นป่วนห้านแม่จันสำหรับคลิปนี้ <laughs> แล้วก็สิฝากทุกคนกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราเด้อเพื่อที่เป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไป
แต่สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอ
มาหาแม่จันใช่ไหม
ลากับแม่จันก่อนฝากแม่จันฝากซองเฮาได้แม่จัน <laughs> ให้แม่จันปิดคลิปวันนี้
แบบ ว่าเดี๋ยวฝากซองเดี๋ยวว่า น้องแฝดบอมยู
เออ
ให้ติดตามน้องแฝดบอมยูเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแฝดบอมยูเด้ บ๊ายบาย
วันนี้แม่จันปิดซองให้เฮา <laughs> บ๊ายบาย
แม่หันนั่นเฮ็ดคลิปนางคำซื่อ
บ๊ายบาย